อุ้มหน้าลอกไว้ อุ้มหน้าลอกไว้ สัตว์ใหญ่ สัตว์ใหญ่ โต ปล่อยไปเถอะ เอาแจ้ บ่แล้วมันออกหั้นตะกี้นะ
เอาไปเฮ้ย
เขียวครับ เข้าบ่โคก็บ่เฮ้ย เอาละ ใจเย็น
โอ้ ขำเฮ้ย นก
ปล่อยเหรอ เออ
ไอ้เหี้ย ขำ
ปล่อยแล้ว เผื่อมันออก ปล่อยเลย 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 ขำ เออ เรียบร้อย มีหั้นอยู่เหรอ
สัตว์เอ้ย เฮ้ย
มาก่อ คิดว่ามันมีหั้นก่อ มามั้งก่อ งัดขึ้นมา โอ้โห ปูดไปแล้ว ขำดาด มานี่คือไม้หรือว่าอย่างกำฮู้ ป๋า
มุดไปละ
ไม่ใช่ว่ามันเป็นไม้หรือป๋า
ป๋า ตึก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 มาอยู่เฮ้ย
ไทยลวดคำ
เรามีแค่นี้เราก็ใช้ไปเรื่อยๆ เอาที่เราใช้แล้วมีความสุข สุดท้ายแล้วไม่จำเป็นต้องถูกหรือแพง ทุกคนมีสตอรี่เป็นของตัวเอง
Three, two, one.
ไปแล้ว
ชิบหายละ จ้อง
โดนละ เอาขึ้นเปิกใดดีวะ
ขึ้นไอ้ละ ขึ้น ขึ้น
เอาหลิวขึ้นบ่ เอาหลิวขึ้น เอาของเพื่อนเอาขึ้นไป ปล่อยแล้วเว้ย
หืม ออกไปปุ้นก่อนเว้ย โอ้โห โอ้แป๊ะเว้ย
อันนี้กันใหญ่ ได้อยู่
มุมกล้องไปจะได้ปะเนี่ย
มันหันเว้ย นกกำกำตัวเล็กก็ได้นะ นกเข้าข้างเฮ้ย นกเข้าข้าง
เตียวเลยเดินอะเดินเดินแล้วก็เออเดินได้เหรอ เรียบร้อย เข้าไม้เลยแบงค์เฮ้ย
เป็นยังขอเดียวขอเดียว เออเฮ้ยไปนกนะ
เฮ้ย
อย่างเงี้ยนะ
ไปขำไปเดี๋ยวเนี่ย
โอ้ไปบุกแล้วไปบุกแล้ว ได้อยู่นก
เอาเอาเอา
เป็นยังไงนก
รอดปืนเอารอดปืนเอารอดปืน
เออ อยู่นะ โอ้ยนก
เข้าเกาไม้โอ้สุดยอดแต่ว่า
ไอ้นก สายไอ้นกเม็ดไอ้นกก็มาขอบนี่เหรอ
เออ
ออกกูละ
โอ้มันขำเกาไม้เหรอ
แหงเหรอ ห้ามสายพูดเงาลูก
จะไปได้ต่อไม่ได้ก่อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลากลาก
ต้อง นกมาไหม มานี่เบ้อ
ได้ มันขำเก้าไม้ ไม่ใหญ่ดีนะ
มีอยู่มีอยู่ โอ้ยไปปุ๊บละ
ยกเลยก็ไม่ได้ จะไปได้ไปที่ต่อ
นกกำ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  มากำนี่กำ
จะไป ได้ไปที่ต่อ ไปกันไปกันเข้าใจ
เอาเลย
อัดเขาเนี่ย อัดออกมา ซ้ำน้อยเหียสวิงอะ สวิงซ้ำน้อยเหีย ขอยืมสวิงเพื่อกันนะครับสมาร์ท โอ้โต สวิงผมน้อย มาได้พี่แบงค์มาได้
นกกำหางกำหาง กำหางเลย
มาได้มาได้มาได้
กำหางเลย กำ
เอามาเนี่ยมาเนี่ยนี่ไอ้กับมือ
กำหางเปียหางเลย เอามืออ่ะกำหาง
ก็เนี่ย
กำหางมาเลยอุ้มมาเลยอุ้มเลยอ่ะ
มาได้
นกกำเบ็ดอ่ะมากำเบ็ด
โอ้ย
ได้แล้วครับ โอ้มันใครนะนี่
สมมุกสมบัติ ดีผมใส่ขอเดียวอ่ะมันมาอยู่อ่ะ
เอาไปเอาไปเอาไป
โอ้นกนกเดี๋ยว
พี่ขอนะ
ขอเดียวครับ
นะขอหน่อย
ขอเบอร์7ครับ
ใครใครนี่หมูเตะนี่
กูเลย กูละ
กันหน้าดีเลย
หน้าดิน
แต่มันถึงใต้มือ
ไหนละครับ
อ๋อเข้าโขพวกเรา
โอเค